จะมาเล่นพีบีกับไก่ไก่ตัวหนึ่งนะฮะ อ่านะ ไก่ไก่สองตัวเลยก็ว่าได้
ตัวเดียวครับ เออเอ้ยตัวเดียวครับ
อ๋อตัวเดียวนะครับ
คุณแทบตายไม่ใช่เปิดนะ
มึงต้องพูดดังๆหน่อยครับ ไม่ไม่มึงมันไม่ค่อยได้ยินนะครับ กูถ่ายแล้วสดครับ ได้ <laughs> แหละประมาณนั้นนะแล้วคุณอีกคนหนึ่งคุณเป็นใครครับ
ไอ้เหี้ยนั่นคนว่าแล้ว
ไก่นัดใช่ไหมไอ้นัดไปดูคลิปดิตอนเช้า
ไก่นัดนะ
ตอนเช้ากูไปอัพมามึงแม่งถามความรู้สึกที่หายไปเกี่ยวกับไอ้เฟิร์สได้โคตรโหด <laughs> ถามเรื่องเด็กเติมตังค์แล้วไม่เข้า
น้องมาได้ก่อนดีกว่า
ถามเรื่องเด็กเติมตังค์แล้วไม่เข้า
เปิดโปรแป๊บเปิดโปร
ดูแม่งเล่นโปรฮะแม่งเล่นโปรช่างแม่มันฮะ
ล้อเล่นครับกูไม่ได้เล่น
ที่ไหนอ่ะ
มันไอ้เฟิร์สอยู่ข้างบนมึง
แหละสัตว์หนีมันหนีกู
เอาเฟิร์สรอยิงมึงตายไอ้ไอ้ควาย ไอ้นั่น
ตายโอ้โหไอ้เหี้ยพอกูยิงมันก็หนีกู
เออไอ้ตา อ้าวเขาเรียกว่าหลบหลบโมเมนต์
หลบ
ถ้าหลบมันหนีแม่สัตว์
ดี ว่าคือโมเมนต์ดีอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วหลบหรือว่ากะโหลกวะ
หลบมันหลบ เอาแล้วกูไม่ไม่หนี
ไอ้นั่นอยู่ไหนวะนั่น
นัดชักไม่ขึ้น
มึงอยู่ไหน
อยู่ฐานมึงอ่ะบนบนสุดเลย กูว่าแล้วเจ้าโอ้ยได้
ไม่ดักฐานไอ้สัส
ยัง
เออมึงโคโค่อะมึงมึงมาตรงกลางกูมาโคโค่มึงลูกผู้ชายไหมมึง
โอ้กูเลือดเหลือห้าสิบหกไอ้สัตว์
กูเลื่อนกูเลื่อนเหลือแปดสิบสองเนี่ย
โอ้แปดสิบสองไอ้ครับ
ไอ้หำ
ฮะกูได้ไง
อัดคลิปอยู่นะเว้ยมึง ไอ้นี่เออตาย
ใช่
ไอ้หำไม่หำไม่หำไม่หำไอ้หำ
กูก็ได้ ไม่เล่นตับแตกกูเล่นสด
กูเล่นสับสดด้วยกูสับไก่ เค เอฟ ซี
แม่มึงอ่ะไอ้นัดแม่มึงอ่ะ
เอ็งดูมันพูดดิ
โอ้ระเบิดมันขึ้นไปด้วยนั่นไงกูโดนนิดนึง
โดนโดนโดน
โดนแต่ไม่ตายเลย
เอ็นั่นอยู่ไหนแล้ววะ
ดูแล้วเลือด
เฟิร์สเฟิร์สเลือดเหลือเท่าไหร่อ่ะ โอ้ยเหี้ยตาแล้ว
กูบอก
มึงอะไรนั่นมึงอะไรมึงอะไรมึงอะไรตรงนั้นมึงอะไรตรงนั้นมึงอะไรตรงนั้น
ตามเล่นสับปะเนี่ย
นะกูใช้สับไว
ตาเล่นสับปะเนี่ย
อะไรกูใช้สับไวใส่เลย
มันใช้สับไฟ
ใช้ item item แม่งอยู่ระยะไกลแม่งกูไม่ค่อยชอบกูชอบแบบใกล้ๆ แบบระยะเผา
โอ้ยตกใจ
แบบระยะเผาคนตูด แม่งวิ่งไปไหนอะมึงวิ่งไปไหนนะมึงวิ่งไปไหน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 ไอ้สัสมึงเออกูบอกแล้วกูบอกแล้วถ้าระยะ
โอ้ยโอ้ย
ไม่มึงเลย
เผาขนตูดมึงโดน มึงเคยเห็นไหมล่ะซองซองนเรศวรมึงรู้จักเปล่า
เอา ตรงกลางมา
เอาตรงกลางเว้ยมันชวนท้าไปตรงกลางเว้ย ไอ้ระเบิดระเบิดไม่โดนกูหรอกไอ้ควายมึงมาตรงกลางดินะมึงวิ่งมาตรงกลางดิ
เฮ้ยมึงไปคนเดียวกูไม่ไป
มามีดกับกูปะล่ะตรงกลางมึง
หลับไหนอย่ายิงนะใครเนี่ยเฟิร์สอย่ายิงไหนมึงอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่นี่ถือมีดมาดิตรงกลางกับกูดิมึงอย่ายิงดินะมึงมามีดกับกูดิ
เออมึงมึงยิงเพื่อนกูก่อน
โอ้ยอย่ายิงดินัทอะไรวะนัท แม่งขี้โกง
เออ
ขี้โกงแม่งขี้โกงแม่งขี้โกงแม่งขี้แม่งขี้โกงแม่งขี้
โอ้ยอย่าลุมลุมอ้าว
ก็มันขี้โกงเห็นไหมครับมันท่านผู้ชมครับมันมันเป็นตุ๊ดนะครับอ่าอย่าไปยุ่งเลยนะมันเป็นตุ๊ด
มันมันกรีดมันกรีด
มันยิงแล้วขี้โกงด้วยครับแบกทามีดมึงชักปืนมายิงกู
มึงตอบว่า
สับ
ว้าว
โคตรกากเลย
นี่ว่า
ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด
ไอ้ตุ๊ดมันกรีด
ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด
ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด
แล้วกูโดนล้อแล้วล่ะชิบหายเออกูโดนกูตาย กูฆ่าตัวตายโชว์ นะครับท่านผู้ชมครับแม่งเป็นตุ๊ด
ดูเหี้ยเฟิร์สเดียวโหโคตรตลกเลยสัตว์ยิงแล้วก็หนี
โอ้ยยิงยิงแล้วก็หนีฮะยิงแล้วก็หนีดู
เดี๋ยวหลบหลบ
แม่มึงอ่ะ
ดูมันพูดอะตลก
โอ้หลบแม่มึง
หลบ
หลบแม่มึง
อ๋อถ้ามึงโดนยิงมึงถ้ามึงโดนยิงแล้วมึงไม่หลบมึงก็ตายดิไอ้ควาย
อ่ะแล้วมึงแล้วมึงกูหลบไหม
เออ
มึงอ่ะมึงไม่หลบมึงโง่ไง
เออมึงโง่ไงมึงไม่หลบ
ก็คนก็เก่งไงค่ะ
ก็มึงมันนัดนัดเน่าใน
โง่แต่เก่ง
ก็มึงมา
มึงยิงกูไม่โดนหรอกไอ้สัส
ก็มึงมากาก
ก็มึงเหมือนนัดนัดเน่าในนี่หว่า ไอ้ลูกกระสุนหมดไอ้สัสจะทำอะไร
อ๋ออ๋อลูกกระสุนหมดอ๋อ
อย่าทำอย่าทำร้ายกูตอนนี้ อืออือตาย
ตาย
ตายแล้วไอ้โดนโดนซองกูยิงตายกูไปซื้อมาใหม่เมื่อวาน
กูดีนะ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยนี่โปรนะฮะ
โคตรเกลียน เอามึงเอาซองมาจากไหนอ่ะ
กูซื้อมาไงควายอุ้ยตกใจสุด ไอ้กูตกใจ
อุ้ยอุ้ยเฟิร์สใจเย็น
เฟิร์สใจเย็นนะเฟิร์สใจเย็นเฟิร์สแม่งยิงแม่งตายห่าเลย
ไอสัตว์ยิงแล้วก็หลบยิงแล้วก็หนี
ก็กูเก่งแล้ว
ยิงแล้วก็หนีอ่ะยิงแล้วก็หนี
ยิงแล้วก็หนีโอ้
ยิงแล้วก็หนีโอ้ไอ้กา
ย ยิงแล้วก็สับโอ้โหสับไก่อร่อยเลย ไก่สับ วิเชียรบุรีโอ้ไม่ใช่ ไอ้ต้ามันอยู่ด้านล่าง โอ้นั่นไงว้าว ดูละโอ้หนีหนี
เติมลูกกระสุนได้ครับ
อ้าว ไอ้เหี้ยเดิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงหนีไหมมึงหนีไหม
หนีไหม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 กูไม่หนีกูไม่หนี
หนีไหม เออแม่งหลอยด้านหลัง
ก็ลอยหลังไอ้สัตว์
ผิดแล้ว
นี่นะครับท่านผู้ชมครับแม่งมันลอยหลังเรานะครับอ่านะฮะอ่านั่นเองลอยหลังเรานั่นเอง แม่งลอยหลังกูมึงอะไรมึงอะไร
เหี้ยนี่โปปะเนี่ยไอ้สัตว์
ตายเลย
ไม่ได้โปซองกูแรงกูบอกแล้วความแรงแม่งเท่าซองควงเลยไอเอ็มเอ็มเจ็ดสิบ
โปแม่มึงอ่ะเดินมายิงกูเฉย
เอาแล้วทำไม
ก็มึงปาระเบิดมาก่อนอ่ะ
กูกูไม่ได้โปรมองไม่ได้โปรอะไรกูวิ่งลงไปแล้วกูก็เจอมึงกูก็ยิงมึงดิเออกูเห็นมึงอะ
ไม่ไม่แค่ professional
เออ professional อ่ะรู้จักเปล่า
วิ่งอยู่ด้านบน
วิ่งยิงกูตกใจ
ว่า
อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงอะไรนัดอะไรนัด
อะไรอะไรอะไร
วิ่งวิ่งวิ่งแม่งหลบไอ้สัตว์ลูกกระสุนหมด เอายิงกูดิเลือดกูเหลือห้าแล้วเนี่ยมึงยิงกูมึงยิงกูเลย ยิงกูให้ตายเลือดกูเหลือห้าแล้ว เอือกูตาย
เอาลูกกระสุนกูหมดเดี๋ยวตายแป๊บ
กูตายแป๊บ แม่งไม่ได้ปรับปืนสั้นด้วยด้วยเหรอวะ รู้สึกกูจะปรับไว้นะ เออปืนกูมึงปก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  แม่งบอกกูโปไอ้กูวิ่งไปยิงมันมันบอกว่ากูโป มึงดูแม่งดิ
โอ้แม่งไอ้เหี้ย
ไอ้สตาร์
โดนด้วย
มึงดูดิกูวิ่งไปยิงมันมันบอกว่ากูโปไว้ยิงมันนัดเดียวตายมันบอกว่ากูโปมึงมึงคิดว่ากูโปอะไรนะมึงมึงคิดว่ากูโปอะไร
ไหนวะไม่แค่ headshot
มึงคิดว่ากูโปอะไรมึงคิดว่ากูโปมองอ่ะนะ อ่ะนะ
มองมองมองดูกางเกงในมึงเหรอ
ใช่ใช่หัวแตก หัวแตก
หัวแตกตัดอนาถตายคาที่
หัวแตก ใช่ใช่เดี๋ยวด่าตายคาที่
ไอ้นัทร้องไห้แล้วน่ะ
ใช่แล้วร้องไห้แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ละ
แม่งแม่งร้องไห้โดนโดนเพื่อนด่าโปแม่งอัดอัดคลิปสด อุ้ยยี่ตกใจหมดสดไอ้ควายไอ้ควายไม่โดนหรอกไอ้ควาย ยิงซ้ำด้วยเว้ย ไอ้ควายไม่โดนหรอกไอ้ควายปืนมันไม่แรงเว้ยปืนมันปืนปืนมันปืนมันแม่งยิงนัดเดียวไม่ตายเว้ยต้องสักสองนัดถึงจะตาย
นั่นแม่งปาระเบิดควันทำไมอ่ะนะ แม่งวางตรงนี้
ไอ้สัตว์จะกินโอ้ยไอ้ควายเออ โกโก้เปิด แม่งเก้ motherfucker Holy shit motherfucker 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 เออ มึงดูแม่งดิไอ้เหี้ยแม่งเดินเหมือนคนโป๊เลย ไอ้สัตว์ไม่มีหน้ากากใส่
ดูดูดูพี่เฟิร์สโอ้ย แม่งกะโหลก
เอ้ยไอ้พี่เฟิร์สกระโหลกเออกูตายกูตายอีกแล้วไอ้ทำไมกูตายกูตายบ่อยจังวะ แม่ง
กากไง
กูโปตายไวเออกูโปตายไว เออกูโปตายไวมึง กูยอมรับว่ากูโปกูโปตายไว กูเห็นอุ้ยกูตกใจ กูเห็นกูเห็น กูเห็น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  กูมองเห็นนั่งยืนนั่งนั่งนั่งดักเกย์อยู่นั่งนั่งดักเกย์อยู่
หมดปะล่ะเฟิร์ส
นั่งดักเกย์อยู่
กลางกลางตรงกลางก็ได้
มามามีดมามามีดกับกูก็ได้มา
ได้
มามีดมามีดมามามีด
มีดมีดมาไม่ใช่กูเดินเข้าไปมึงยิงกูนะเว้ย
มีดมีดมีด
ดูดูดู
เอ้ยเฟิร์สเฟิร์สอย่ายิงมาดิเฟิร์ส
ไม่ไม่ไม่
เอ้ยอย่ายิงกูดินัดนัดอย่ายิงกูดิ
มันยิงทำไมอะนะ
ไม่กูจะยิง
มามีดกับกูมามามีดกับกูมา
เดี๋ยวดิกูฆ่าไอ้เฟิร์สก่อนไอ้สัส
ใครยิงใครยิงมึงตายแล้วมึงบอกกู
ไอ้อะโห
แม่งไง
ใครยิง
มันมีอะไรอะกูบ้าล่ะโอ้
ใครยิงมึงตายมึงก็สไลด์
มึงไม่ไวจังเลยเขาเล่น
ถ้าถ้า Barrett ถ้ามึงถ้า Barrett มึงหมดเวลามึงก็ไร้น้ำยาไร้สัตว์
เอออะไรยาว
อ้าว ยาได้เอาไหมล่ะ
เป็นอะไรธรรมดาเอาปะล่ะเอาปะล่ะ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูเป็นตกแล้วกูจะตายกูจะตายแล้ว ดูนั่นนั่นเด็กเกย์นะครับเขาเป็นเกย์นะครับ
กลับมาไปไป
ดับอนาถแต่คัตที่เขาเป็นเกย์นะฮะไม่ใช่ไซโคเมทีนะฮะ นั่นมึงมามีดกับกูมาตรงกลางมามึงไงยิงกูไอ้สัตว์
กูไม่ยิงเลยเอามีดเลย
อืมเห็นไหมเห็นไหมแม่ง มาลอยหลังกู
ตาย
ไอ้เฟิร์สโดด
เฟิร์สยังลอยหลังกูเลย
มึงก็ลอยหลังกู
กูไม่เห็น
จะลอยไม่ได้อ่ะ
โอ้ยตาย โอ้ก็เนี่ยโอ้ก็เนี่ยอ้าว
เอาละ หลังมาก็เออมาก็เอาดิไม่ต้องพูดมากมาตาหน้านะ ตาหน้านะ
นั่นออกออกออกเข้าไป
เออโอกว่ะ
เอาหลุดไอ้สัตว์
เอารถไอ้
เอ้ยทำไมกูหลุดวะ
หน้านะเขาจับหนึ่งหนึ่งกับกูนะ
เอ้ยทำไมกูหลุดวะ
โอ้แบบไม่ใช่
อ่านะก็ก็เพียงแค่นี้นะ